เฮ้ย เฮ้ยจ้า เด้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  อะไรไปเลย เด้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 
เออ ใช่สิ นายก็ยังไม่กินอะไรเลยนี่ งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ กินนี่หน่อยก็แล้วกัน กินได้ไหม ฉันไม่ฉันไม่แย่งแกหรอกเอ้ยฉันไม่แย่งนายหรอก เฮ้ยกินได้ ฉันก็นึกว่า ฉันก็นึกว่านายจะกินคนซะอีก <laughs> กินหมดแล้วเอาเปลือกมาเนาะ กินเถอะ